เมื่อทานยานี้เป็นประจำก็จะทำให้ อาการเหล่านี้ดีขึ้นและหายไปเป็นปกตินะคะ ทานครั้งละ 1-3 แคปซูลหลัง เช้าเย็น แต่นี่เราต้มค่ะ เราจะต้มใส่ขวดไว้กินนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจนะคะ ก็ ลองไปหาว่านชักมดลูกมาต้มกินดู ถ้ามีอาการคล้ายๆกับพี่นิดนะคะ นี่ก็เลยซื้อ แบบนี้มากินยังไม่ได้สั่งแบบเป็นแคปซูลนะคะ เพราะว่า เราไปซื้อที่ตลาดนัดนะ จะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งนะ แต่ว่าอนาคตพี่นิดก็จะขายยาเกี่ยวกับพวกนี้พี่นิดเคยขายเคยกินแล้วมันก็ดีเหมือนกันค่ะ แต่นี้เราไม่สะดวกที่จะสั่งก็เลยไปหาว่านชักมดลูกมาต้มกินก่อนค่ะ สนใจ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาสนับสนุนช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ช่องเพจด้วยค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่นิดจะหาสาระน่ารู้อะไรดีๆมาแบ่งปันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ